เอาละครับก็อยู่กับผมนะครับเคโรโลครับวันนี้เราจะมาทำการ สอนวิธีการไต่หอชั้น 61 กันนะครับ ชั้น 61 นะครับ จะมีคนถามมาเยอะมาก ตัวที่เราจะแนะนำก็คือ เดี๋ยวกดผิดแป๊บนึง ตัวที่เราจะแนะนำก็คือ โกโจอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเคครับโกโจนะครับ stat ก็ประมาณนี้ทำ5ดาว ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นยูตะครับ ตัวใช้ลงหอครับ ทำเป็น5ดาวเหมือนกัน ตัวอะไรต่อนะ <laughs> ลืมนะครับเมื่อกี้ลืมทำแพลตฟอร์ม ตัวต่อไปก็จะเป็นชินจิครับ stat ก็ประมาณนี้ครับทำ5ดาวเหมือนกัน ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโชโกะ ครับ อยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงโอเคครับเห็นละ โชโกะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นไหนว่าเดนจิ แป๊บนึงนะ <laughs> เลือดหาเดนจิ โอเคครับเห็นละ เดนจิก็ stat ประมาณนี้ครับทำ5ดาวเหมือนกัน EVO ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปรับเป็น1ตัวต่อไปก็จะขาดเป็นไปไม่ได้ก็คือไอจังครับ ต้องมีตัวมานี้นะครับในการลงหอ 61 ครับงานเราไปเริ่มกันเลย หอชั้นนี้คนถามมาเยอะมาก แล้วก็แจกเซตไปแล้วก็เขาก็ลงไม่ผ่าน คือทำยังไงเขาก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเราจึงทำคลิปนี้มาเพื่อจะให้เขา ลงให้มันผ่านดูเราเป็นทริค เป็นตัวอย่างโอเคครับเข้าเกมมาเรียบร้อยครับ หามุมวางก่อนนะครับวางยูตะก่อน จะแป๊บนึง เดี๋ยว วางนี้นะครับยูตะ ลงกับอุตะ จะได้รัศมีครับและก็จะเป็นตัวที่ฟาร์ม ATK damage ประมาณ 10,000 กว่าๆราวๆ 10,000 แล้วก็จะหาตรงที่วางของชินจิ ชินจิเอาไว้หลังครับ เอาไว้หน้าก็ได้แต่ไม่แนะนำครับเอาไว้หลังดีกว่า ผลักเข้าหน้า แล้วก็รอตังก่อนครับรอตังวางไอจังแล้วก็กด buff โอเคครับแล้วก็วางไอจังกด buff เป็นที่เรียบร้อยครับ auto buff เลยนะครับส่วนผมก็จะวางเดนจีไว้ข้างหน้านี่ครับ วางตรงไหนก็ได้ครับเดนจีที่เราสะดวกที่สุด แล้วก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆครับ เล่นตาม step ที่ผมวางนะครับ cancel ทุกตัวอะไรพวกนี้ก็วาง มันจะค่อนข้าง ยากอยู่หอนี้เพราะว่าบอสมันเลือดถึก แล้ว damage เรามันก็ ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันจะชอบติด stun โอเคครับก็วางยูตะไปครับอีกตัวหนึ่งครับเพราะว่ายูตะตัวหน้าเราโดน stun เราจึงวางยูตะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะให้มันคลาย stun แล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง อันนี้แล้วแต่บางคนก็จะแบบปล่อยไปเลยก็โอกาสหลุดก็สูงครับ คืออาจแพ้ได้ เพราะว่ามันเป็น ตัวด่านไอ้วิ่งไวฮะผมก็จะเล่นคูณ2ไม่เล่นคูณ3เพราะว่ามันบอสวิ่งไวอะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมก็ได้เพราะว่าต้นเกมเรายังไม่เหนียวอะ เดี๋ยวโดนแบบ พวกมอนแบบวิ่งเข้าไปชนแล้วบ้านแตกแล้วเราก็แบบ หัวร้อน spam damage อุตะนะไอยูตะพูดผิดชอบผิดประจำอยู่เรื่อย แล้วเราก็ทำการอัพไอจังไปเลยครับ ไอตัวนี้นี่จะมีประโยชน์มากครับไอจังอัพให้ตันไปได้ยิ่งดีครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็ เอานี่ไปด้วย อัพยูตะ ไปสักหนึ่งขั้น แต่อย่าลืมนะครับกดให้อาหารอันนี้ผมจะซื้อทีละ10ทีละ10เพราะว่าจะเป็นการเร่งอาหารทำให้แบบ ตัวละครเราแบบไม่ขาดอาหารเวลาแบบ ฟาร์ม damage อะไรพวกนี้ไม่ใช่ฟาร์ม damage เพราะเวลาฆ่าบอสฆ่ามอน มันจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วมันจะใช้อาหารเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจึงซื้อไปเรื่อยๆถ้าจังหวะได้เราก็ซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆและจากนั้นเราก็เอาเงินมาลงที่ยูตะครับอัพให้เป็น9นะ ห้ามอัพพลาดนะครับห้ามไปอัพตันอัพ9พอ ให้มันฟาร์ม ATK ไปเรื่อยๆถ้าฟาร์ม damage ATK ไปเรื่อยๆ damage จะ max อยู่ที่ ราวๆ 1M นะครับ ตัวละ 1M ตีตกประมาณ3ล้าน อันนี้ยังไม่อัพตันนะเดี๋ยว เล่นยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง เพราะว่า มันแบบ มันมีคนแบบเล่นแล้วแบบใจร้อนแบบ รีบอัพตันเลยก็จะพังไปเลยครับแนะนำอัพ9แล้วก็ให้มันฟาร์ม ATK ไปให้มันเต็มซะก่อน แล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับ ยูตะอัพให้ได้3ตัวครับจะเป็นตีของส่วนของ Full AOE ฟาร์มไปเรื่อยๆครับอันนี้ใช้ได้ในด่านไอ้นั่นก็ได้นะเซตนี้สามารถใช้ผ่านในด่านของ Abyss 32 32 33เนี่ยมันจะคล้ายๆด่านนี้แค่มันเปลี่ยนบอส อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เซตนี้ก็ใช้ได้ เซตนี้ใช้ได้เหมือนกัน โอเคครับ อัพชินจินะ อัพชินจิให้ถึงขั้น9นะ ให้มันกด skill ได้ skill ก๊อป ถ้าเราอัพเสร็จครับ ก็ต่อไปก็จะทำการวางของโกโจ เอาโกโจมาตั้งไว้ แต่ไม่น่าจะอัพตันหมดทั้ง 3 ตัว น่าจะได้ราวๆประมาณ 2 ตัว ประมาณ 2 ตัว ตัวหนึ่งจะปรับเป็น slow อีกตัวหนึ่งจะปรับเป็น cosmic ครับ ปรับ slow ไว้ให้มันแบบ ให้บอสมันเดินช้า เพราะว่าด่านนี้ส่วนมากคนจะตายบอสมาก ผมก็เหมือนกัน ผมก็หนึ่งในนั้นตายบอสมากแบบ นิดเดียวอ่ะ จะชนะแล้ว เลือดเหลือไม่กี่ M อ่ะ แล้ว damage มันก็ ไม่ถึงแบบจะแบบว่าขาด damage บางคนลงด่านนี้ก็จะขายไอ้นี่ไง เดี๋ยวคนทักมา บางคนก็จะแบบ ลงทุนไม่เอาเดนจิมาลงเลย ก็มี ไปเน้นเป็นตัว damage ซะส่วนใหญ่ แล้วจากนั้นมันก็จะเป็นแบบ มันก็จะแบบเวลาลงไม่มีตังค์อัพตัว ก็ตายบอสเหมือนกัน เป็นการฆ่าตัวตาย ด่านไอ้เกมที่ธาตุน้ำมันก็มีอยู่แต่ถ้าใช้จริงในโรงหอมันก็ไม่กี่ตัว จะไปใช้นานามิ นานามิก็ได้ นานามิ นานามิผมลองมาแล้ว ไม่ไหวอ่ะ ไม่ค่อยไหวอ่ะ อันนี้ก็ปัดออกนะ บางคนก็จะทักมาถามหอ บางคนก็จะทักมาอยากลงบอร์ดด้วย เดี๋ยวจะพาลงบอร์ดไม่ได้เล่นนาน ต้องฟื้นความจำสักหน่อย อัพตันไปครับ slow อีกตัวหนึ่งก็จะปรับเป็นเนี่ย ที่เอาปีมา แต่ว่าระยะการก๊อปบอสของเราเนี่ย มันจะน้อยกว่านะ มันจะน้อยกว่า แล้วระยะการก๊อปบอสของเรามันไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าผมจะรอให้ไอ้โดฟลามิงโก้มาประมาณตรงที่แบบ ที่ทางแนวตรงอ่ะ เวลาเราก๊อปบอสอ่ะจะได้ชนแบบจังๆเลย จะไม่ได้แบบชนเบี้ยว อันนี้ก็รออัพยูตะอยู่ แต่กำลังหาชินจิอยู่ โอเค กดชินจิไปแล้ว แล้วก็กดโกโจนะครับ ให้มัน stun คาในวน loop อ่ะ คาในวน loop อ่ะ มัน stun ตัวเราใช่ไหม แล้วเราอ่ะ auto ของโช ไอโชโกะตัวปีมอ่ะ auto ล้าง buff 15 วิมันก็จะล้าง buff อยู่ในนั้นอ่ะ การติด stun อะไรมันก็จะอยู่ในนั้นอ่ะ คือ stun ปุ๊บ เราก็ตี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  เลือดมันก็ไหลเป็นสายน้ำอ่ะ แล้วมันก็ stun เราอีก เราก็ตีไปอีก มันอาจจะเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับ มันจะชอบหวาดเสียวอะหอนี้ เพราะว่าแบบมันจะนิดนึงของนิดนึง ทักมาบ่อย เนี่ยมันจะชอบหลุดประมาณเนี้ย จะแบบทำให้เราแบบตื่นเต้นนะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นล้างบัฟอ่ะ ก็จะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับก็ขอฝาก กดตามให้ด้วยนะครับ อยากให้ลงหออะไรไม่ผ่าน ทักมาได้ครับ โอเคครับไปแล้ว ขอบคุณมาก